คือถ้าเราแปลแล้วเนี่ยคำว่าขยะอินทรีย์ก็หมายถึงเป็นขยะนะคะที่สามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพนะคะเพราะฉะนั้นคำว่ากระบวนการของคำว่าผลิตภัณฑ์พวกอินทรีย์ที่เป็นชีวมวลก็คือปกติแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ตัวของเสียเหลือทิ้งอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามีกระบวนการในการย่อยสลายได้ทางชีวภาพเนี่ยเราก็จะเรียกเขาว่าเป็นชีวมวล
อื
นะคะซึ่งคำว่าชีวมวลเนี่ยเราสามารถไปแปรรูปมาเป็นพลังงานได้
ม ครับ
นะคะอย่างที่เราเคยได้ยินคำว่าพลังงานชีวมวลอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นกรณีของคำว่าของเสียในรูปของชีวมวลหรือเขาเรียกว่าของเสียอินทรีย์ก็หมายถึงขยะอะไรก็ตามที่สามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพ
ครับ ครับ
นะคะแล้วเขาก็มีค่าความร้อนของตัวเขาเอง
ครับ
ค่ะ
ณปัจจุบันนี้ไม่แน่ใจว่าสำหรับตัวเปลือกผลไม้เองเนี่ยเป็นขยะเหลือทิ้งที่มีปริมาณมากที่สุดอย่างนั้นเลยหรือเปล่าครับในตลาดทั่วๆไป
ในรูปที่เรามองนะคะตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งในการตอบโจทย์ได้ทั้งหมดอยู่2มิติ
ฮะ ครับ
คือเวลาเราทำวิจัยเราต้องมองในรูปหลายๆมิติมิติแรกเนี่ยมองว่าการตอบโจทย์ในแง่ของเชิงสังคมคือเราพยายามจะสร้าง
ครับ
แรงจูงใจให้ชุมชนเกิดความตระหนักและคัดแยกขยะที่ต้นทาง ใช่ไหมคะเพราะว่าเนื่องจากว่าขยะอินทรีย์เนี่ยมีหลายประเภทก็จริงนะคะแต่ว่าขยะที่เป็นลักษณะของเหลือทิ้งอย่างเช่นกรณีพวกของเหลือทิ้งจากเปลือกผลไม้ต่างๆที่เกิดขึ้นจากตลาดสดนะคะพวกนี้จะเป็นอะไรที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย
อืม ครับ ครับ อืม
ใช่ไหมคะกับประเด็นหนึ่งก็คือเรามองว่าถ้าเราตัวนี้นำมาเพิ่มในมิติแรกคือตอบโจทย์ในเรื่องของเชิงสังคม
ครับ
คือสร้างความตระหนักเพราะเนื่องจากว่าอะไรเชิงเศรษฐกิจก็คือว่าเกิดเป็นรายได้สร้างมูลค่าเพิ่มเขาก็จะเกิดกระบวนการการขับเคลื่อนการจัดการขยะที่ต้นทางได้เกิดแรงจูงใจได้
ฮะ
ใช่ไหมคะนี่แหละค่ะคือการตอบโจทย์เขาเรียกว่าประเทศไทยก้าวสู่ 4.0 นะคะก็เนื่องจากว่าคือการใช้นวัตกรรมในการสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็มาจัดการขยะนั่นเอง
หนึ่งเลยก็คือเป็นการลดปริมาณขยะที่จะเกิดขึ้น
นะคะ ใช่ค่ะ
ในแต่ละวันนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ตลาดเองก็ดีหรือว่าบ้านของคุณผู้ชมเองก็ดีนะฮะพอรู้จักแยกคัดแยกขยะนะฮะแล้วก็เอาสิ่งที่เป็นเหลือทิ้งเนี่ยมาแปลงให้เกิดเป็นมูลค่าเพิ่มอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะฮะไม่ว่าจะเป็นเปลือกผลไม้ชนิดใดๆที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปเปลือกมะม่วงเปลือกมังคุดเปลือกเงาะเปลือกทุเรียนนะฮะก็คัดแยกตั้งแต่ต้นทางแล้วก็อาจจะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเอาเปลือกเหล่านั้นเนี่ยมาแปลงให้เกิดเป็นมูลค่าอันนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเปลือกผลไม้เหล่านี้เนี่ยต้องบอกว่าย่อยสลายค่อนข้างยาก
มูลค่าเพิ่ม ยากใช่ค่ะ
และถ้าเกิดว่ากำจัดผิดวิธีก็จะส่งกลิ่นเหม็นกลายเป็นปัญหาสังคมตามมาได้
ใช่ค่ะแล้วมันก็มีอีกมิติหนึ่งที่เรามองว่า ในปัจจุบันนี้นะคะคือภาครัฐบาลเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันในเรื่องของ
ครับ
การใช้ประโยชน์ใช่ไหมคะในเรื่องของ
ครับ
คือการขับเคลื่อนของทางภาคเกษตรกรรมถูกไหมคะสิ่งหนึ่งเรามองว่าในอย่างกรณีที่ว่าผลผลิตทางการเกษตรที่ตกต่ำตัวนี้อาจจะเป็นอีกแนวทางเลือกหนึ่งในการที่จะสร้างมูลค่าเพิ่ม
ครับ ครับ
นะคะและอาจจะสร้างแรงจูงใจให้กับเกษตรกรเพื่อนำตัวนี้อาจจะเป็น Product หรือผลิตภัณฑ์ในปลายทางในอนาคตซึ่งเรามองว่านวัตกรรมและลักษณะประมาณนี้สามารถที่จะถ่ายทอดให้กับชุมชนเกษตรกรแล้วก็ในเรื่องของการเชิงพาณิชย์ได้นะคะค่ะ
อืม ครับ แรกเริ่มเดิมทีทำถ่านหอมจากเปลือกผลไม้ชนิดอื่นๆบ้างไหมครับนอกเหนือจากเปลือกทุเรียน
มี ก็จะมีพวกเงาะต้องเรียนคุณอั๋นเลยว่าตอนที่เรานั่งทำวิจัยเรามองในเรื่องของตัวนักวิจัยเองก็คือนักวิจัยเดี๋ยวชมเป็นคนชอบบริโภคก็จะบริโภคทุกอย่างอย่างเช่นทุเรียนเงาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตัวมังคุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองในเรื่องของความตระหนักว่าเปลือกพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยภายหลังจากการบริโภคไปไหน
ฮะ <laughs> ฮะ <laughs> ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างทำได้หลายๆมิติและหลายชนิดด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม ครับอย่างคุณภาพนะฮะที่เอาเปลือกผลไม้มาทำทุเรียนนะฮะแต่ละชนิดนี่แตกต่างกันไหมครับสำหรับคุณภาพที่ได้มาเป็นถ่านหอมเปลือกทุเรียนเปลือกมังคุดเปลือกเงาะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
จริงๆต้องเรียนเลยค่ะว่าตัวทุเรียนเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้าง มีปัญหานะคะเวลาที่สมมติว่าเวลาที่เราขับงานตรงนี้ขึ้นมาอย่างที่เรามันไม่ได้ใส่นวัตกรรมทางด้านงานวิจัยเข้าไป
ฮะ ครับ
เวลาเราเผาถ่านออกมาที่อุณหภูมิประมาณการคือ 400-500 องศาจากอุณหภูมิของตัวเชื้อเพลิงที่เป็นชีวมวลนะคะสิ่งหนึ่งก็คือว่ามันจะมีกลิ่น
ครับ
เฉพาะตัว
เป็นกลิ่นทุเรียน
ของเขา ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นน่ะถ่านที่ได้มาก็ยังเป็นถ่านที่มีกลิ่นทุเรียน
ใช่ไหมฮะ อ๋อฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรามองคือเรามองว่าแต่บางคนเนี่ยน้อยนะคะที่เขาชอบกลิ่นทุเรียนแต่เขาชอบบริโภคทุเรียนเราก็เลยมามองว่าทำอย่างไรที่จะกำจัดกลิ่นเหล่านี้ออกนะคะประเด็นนี้นั่นแหละค่ะเนี่ยคือการ
<chuckles> ครับ
เรามองว่าทุเรียนเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง มันมีเป็นเกิดสมมติว่ามีปัญหามากกว่าเปลือกผลไม้ชนิดอื่นๆนะคะค่ะ
อืมครับก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าดับกลิ่นหรือว่าตัดของกลิ่นทุเรียนออกไปก่อน
ใช่แต่เราก็จะมีวิธีในการสอนนะว่าทำยังไงให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะ
ฮะ
ตัดกลิ่นเหล่านี้ออกไปได้อย่างไร
ฮะ ครับ
ซึ่งจริงๆเราต้องบอกว่านักวิจัยเราพยายามมองว่าเราพยายามจะถ่ายทอดตรงนี้สู่เชิงสังคมสิ่งหนึ่งก็คือเราจะต้องเอาสิ่งที่เป็นอุปกรณ์เครื่องแก้วที่มีอยู่ในห้องปฏิบัติการ
ครับ
ตัดทิ้งออกไปจากหัวของนักวิจัยแล้วเอาตรงนี้มามองว่าถ้าเราเป็นชาวบ้านซึ่งชาวบ้านเขามีอะไรมีเครื่องครัวอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องครัวนั้นจะต้องเปรียบเสมือนเป็นเครื่องแก้วที่อยู่ในห้องปฏิบัติการ
อืม ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราทำกระบวนการหนึ่งก็คือเราใช้ซึ้งเนี่ยแหละค่ะ
ฮะ
เป็นตัวช่วยนะคะก็จะทำให้เหมือนกับกระบวนการในการไล่นะคะกลิ่นต่างๆก็
ครับ
จะน้อยลง
ครับ
นะคะ
กระบวนการตั้งแต่วันเริ่มต้นจุดเริ่มต้นที่มีปัญหานี้เกิดขึ้นเรียกว่าคล้ายๆว่าได้รับโจทย์มานะฮะแล้วก็มาคิดค้นพัฒนารวบรวมข้อมูลจนวันหนึ่งสำเร็จกลายมาเป็นถ่านหอม 3 in 1 อย่างที่ดรเรวดีเล่าให้ฟังกระบวนการตรงนี้นะฮะใช้เวลานานแค่ไหนบ้างครับ
คือต้องเรียนว่าอย่างเคสของตัวของ เรเองนะคะกับ
ฮะ
ในทีมวิจัยเนี่ย
ครับ
คือเราเองเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำลักษณะของตัวถ่านเขาเรียกว่ากองก๊าซมาก่อนนะคะคราวนี้จากผลงานวิจัยตรงนั้นเนี่ยนะคะเราก็มีองค์ความรู้แต่เราพยายามที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้เนี่ยในการจัดการพวกของเสียเหลือทิ้งหรือพวกขยะอินทรีย์เหล่านี้เนี่ยเราใช้ระยะเวลาในการทำวิจัยพวกนี้ประมาณ4เดือน
ครับ ครับ อ๋อ4 เดือนใช่ไหมฮะ
นะคะแต่ว่ากระบวนการเหล่านี้มันต้องมีความรู้พื้นฐานนะคะแล้วก็เราทำตัวนี้แหละ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ต้องเรียนคุณอ่านว่าเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ทางเลเองแล้วก็ทีมงานประสบความสำเร็จตรงนี้ก็คือ
ครับ
การที่ว่าเราเข้าไปสัมผัสกับชาวบ้านแล้วก็มาดูปัญหาจริงๆว่าชาวบ้านเขาขาดแคลนอะไรแล้วเรามองว่าตัวเรามีอะไรฉะนั้นเราก็เลยเอาตรงนี้แหละเป็นตัวเชื่อมโยงกันในการถ่ายทอดงานวิจัยสู่ในเรื่องของชุมชนเชิงสังคม
ครับ ครับ
ซึ่งถ้ามองแล้วว่าถ้าตรงนี้ตอบโจทย์ได้นั่นหมายความว่าการขยายผลในเชิงพาณิชย์เนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้อย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน
ครับ ครับ
ค่ะ
ขั้นตอนไหนที่ถือว่ายากสำหรับการทำถ่านหอมตัวนี้ฮะดรครับ
ตัวประมาณในการคัดเลือกวัสดุวัตถุดิบอะค่ะในการที่มีการเขาเรียกว่า
ฮะ
encap กลิ่น
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าวัสดุแต่ละประเภทเนี่ยค่ะก็จะมีคุณสมบัติในการที่จะจับกลิ่นที่แตกต่างกัน
ครับ
นะคะถ้าสมมติว่าคุณอ่านลองนึกภาพนะคะหรือนักวิจัยบางคนเดินเข้ามาดูกับงานเลยที่เราไปแสดงที่
ครับ
Research Expo ก็จะสงสัยว่าเอ๊ะปกติถ่านนะมันดูดอย่างเดียวนะ
ฮะ
แล้วทางดร.ทำยังไงเพื่อให้เขาสามารถปล่อยกลิ่นหอมแบบสโลว์ได้เนี่ยแหละค่ะ
อืม
เนี่ยคือทางวิทยาศาสตร์คือการใช้นวัตกรรมและคือเราพยายามไปมองในเรื่องของวัสดุหรือวัตถุดิบทางธรรมชาติ
อืม ครับ
แล้วทำอย่างไรในการเพิ่มปริมาณในเรื่องของการจับในตอนช่วงที่เรามีการเปลี่ยนสภาพเขาเราเรียกกระบวนการนี้ถ้าทางวิทยาศาสตร์นะคะเราเรียกว่าเป็นกระบวนการในการตกเคลือบไอเคมี
ครับ
ร่วมกับกระบวนการเอิบชุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ย
อื ม
สองกระบวนการเนี้ยถ้ามองแล้วโอ้โหแบบว่าเป็นงานวิจัยที่ค่อนข้างสูงถูกไหมคะ
ฮะ
แต่เราก็เอาตรงนี้แหละมาใช้กับตัวดินที่มีอยู่ในธรรมชาติแล้วก็มาเป็นตัวส่วนประสานเขาเรียกว่าตัวประสานในตัวถ่านนะคะ
ครับ ครับ
เพื่อทำให้เกิดเป็นรูปร่างต่างๆแล้วก็สามารถปล่อยกลิ่นหอมได้
ครับ